อะไรไม่เกี่ยวตรงไหนนี่ตำอยู่
บ่เกี่ยวหยังเบิ่งโตยังบ่ได้ลงเอาลง
นี่นะคะเรากำลังตำพริกนะคะแล้วก็มีสองคนนะคะ ที่ตำได้เอิ่มประมาณนี้นะคะ ส่วนดิฉันนะคะ ก็เออกำลังตำอยู่ แต่เขาเป็นคนขัวไง
เอาเอาเอาขาไปนี่นะ
หมายถึงว่าพอแล้ว
เอาไว้ไผอันมารีวิวเลยบอกต้องเว่าน้ำตัว
รีวิวอะไรรีวิวแจ่ว สวัสดีค่ะวันนี้ตำแจ่ว
แต่คือบ่ถ่ายลง YouTube อ่ะแล้วบ่ของแต่มาถ่ายลง YouTube อ่ะ
บ่มี โทรศัพท์แบบมา เพิ่งจะถ่ายลงสิเพิ่งถ่ายแค่แบบสองนาทีหนึ่งพอ ห้าสิบสามสิบวิพอ
ค่ะและ อ่ะจบการตำพริกแค่นี้นะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะมีสิบอก